สวัสดีครับเพื่อนๆ ต้อนรับเข้าสู่ James Cook and Taste นะครับ ลองทำลองกินอีกแล้วนะครับ สัปดาห์นี้ผมจะทำหนึ่งเมนูนะครับ แกงเผ็ดฟักทองใส่ไก่นะครับผม ส่วนผสมอยู่ตรงนี้นะครับ ตามมาดูเลยครับ แน่ๆนะครับ ก็จะต้องมีฟักทองแน่นอนนะครับ ที่ผมหั่นไว้แล้วนะครับ แล้วก็พริกแกงเผ็ดนะ แล้วก็โปรตีน เจ นะครับ แล้วก็ไก่เป็นผมใช้สะโพกนะครับ แล้วก็พริกชี้ฟ้า แล้วก็ใบมะกรูดที่ผมหั่นเตรียมไว้แล้วนะครับ แล้วก็หัวกะทิ ที่ผมจะเอาลงไป ผัดนะครับ ให้แตกมันก่อนนะครับ ตอนนี้กะทิเราแตกมันแล้วนะครับ ผมก็จะเอาเครื่องแกงไปผัด แล้วก็ให้เครื่องแกงเรา แตกมันเหมือนกันนะครับ ให้แตกมันแล้วก็ให้ได้กลิ่นหอมเครื่องแกงเราก่อนนะครับ ตอนนี้เราผัดเครื่องแกงให้เครื่องแกงเราแตกมันก่อนนะครับ นะครับ ดูนะครับ ดูยังไงให้แตกมันนะครับ เดี๋ยวมันจะมีน้ำมันจากเครื่องแกงออกมานะครับ นะครับ ตอนนี้พอหอมแล้ว ผมก็จะ เอาไก่ลงไปผัดเลยนะครับ กับเครื่องแกงก่อนนะครับ ยังไม่ทันให้สุกนะครับ ผมก็จะใส่ ฟักทองลงไปด้วยนะครับ ผมใช้ประมาณแค่นี้นะครับ ผัดเพื่อให้ฟักทองเรา สุก ไปด้วยนะครับ แต่ก็ไม่ได้สุกมาก นะครับ แล้วผมก็จะใส่น้ำปลาลงไปเลยนะครับ เพื่อที่จะให้มีความหอมของน้ำปลาก่อนนะครับ ตอนนี้เลยนะครับ นะครับ แล้วเดี๋ยวผมค่อยใส่น้ำตาลตอน ท้าย นะครับ โอ้ ได้กลิ่นหอม ตอนนี้เราได้กลิ่นของน้ำปลาแล้วนะครับ เราก็ผัดไปสักพักนึง หลังจากนั้นผมก็จะใส่หางกะทิลงไปนะครับ ผมเติมน้ำลงไปหน่อยนะครับ ตอนนี้ฟักทองเราสุกแล้วนะครับ ผมจะเพิ่มรสชาติไปอีกหน่อยนะครับ ผมจะใส่น้ำปลาลงไปหน่อยครับนิดนึง รสดีครับ ต่อด้วยน้ำตาลนะครับ น้ำตาลมะพร้าวนะครับ เราไม่ได้เคี่ยวจน ให้มันงวดนะครับ เอาแค่ พอดีนะครับ นี่นะครับ โอ้ยแกงเผ็ด ฟักทอง ไก่ ตอนนี้แกงเผ็ดเราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะใส่ใบมะกรูด ลงไปเลยนะครับ ปิดท้าย แล้วก็พริกชี้ฟ้า เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ แกงเผ็ด ฟักทองไก่เรานะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ฟักทองเราก็จะ เราชอบกินแบบเละๆนะครับ เราไม่ชอบกินแบบแข็งๆครับ กันได้แล้วผมก็ปิดไฟเลยนะครับ เน้นเลยครับ ติดใบมะกรูดมาด้วย เสร็จเรียบร้อยครับ แกงเผ็ดฟักทองกับไก่เรานะครับ สัปดาห์นี้ผมมีของอร่อยทานอีกแล้วนะครับ ทำเองกินเองลองเองนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่อง James Cook and Taste นะครับ ลองทำลองกินนะครับ ในช่วงสถานการณ์ที่ไม่ค่อยปกติก็ให้เพื่อนๆเอาไปลองทำหรือมีเมนูอะไรดีๆ ก็เอามาแชร์กันนะครับ จะได้ลองทำกันนะครับ